Big Trend ของอาหารเนี่ยคือเรื่องสุขภาพ อาหารทางเลือกจากพืชสามารถสร้างความสำเร็จให้กับนักลงทุน Plant-based เนี่ยมันน่าจะเป็นอนาคตของโลกและอาหาร เราวางจากศูนย์สาขาเป็น 300 สาขาภายในไม่กี่เดือน ตั้งแต่ปี 52 ยอดขายเราประมาณ 130 กว่าล้าน สมัยก่อนคุณพ่อกับอาม่าเนี่ยก็ทำแผงผักอยู่ประคองตลาด แต่พอตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปก็ทำสินค้าเกษตรขาย บริษัทนิธิฟู้ดเนี่ยก็ทำเรื่องของสินค้าเกษตรแปรรูปกระเทียม เรื่องของพริกไทย อบแห้งป่นเป็นผง ส่งเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทย 23 ปีมาละ ผมก็เข้ามาเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ก็คิดถึงเรื่องการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทำเครื่องเทศมาคิดว่าเอ๊ะเราผสมน้ำตาลเกลือกลายเป็นผงปรุงรสก็ลองขายสร้างทีม R&D ไปดูตลาดต่างประเทศว่ามีอะไรบ้าง สร้างแบรนด์ลองผิดลองถูก เครื่องเทศมันก็เดินหน้าไป เครื่องปรุงรสก็เป็นเรื่องของการทำตลาดแล้วก็ส่งออก มีอีกเทรนด์หนึ่งคือเรื่องของการลดการทานอาหารจากสัตว์ แล้วเราเองเนี่ยก็มีทีมนักวิทยาศาสตร์ทีม R&D ปรับกลยุทธ์แล้วก็เข้ามาสู่ตลาดใหม่ซึ่งเป็นตลาดโปรตีนทางเลือก Let's Plant Meat เนี่ยมันก็คือเรื่องของอาหารและสุขภาพเรามีสินค้าเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเป็นทำเบอร์เกอร์ patty กลุ่ม 2 เป็นกลุ่มเนื้อบด กลุ่ม 3 เป็นกลุ่มชุบเกล็ดขนมปัง กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่เป็น meatball แล้วเราเองเนี่ยเป็นโรงงานปรุงรสเราขายเครื่องเทศ ฉะนั้นเนี่ยมันสนุกมากเลยที่เราจะนำเรื่องของโปรตีนกับเรื่องของการหมักหรือการปรุงรสเนี่ยเข้ามาผสมผสานกัน ตอนนี้เราก็มาลองทำแบบแหนมไส้อั่วจากพืชนำอัตลักษณ์ของความเป็นอาหารแล้วมาเป็น plant based เราทำสิ่งที่คนไทยอยากทาน ในรสชาติและวิธีการใช้ที่คนไทยทำได้ แล้วก็ในราคาที่คนไทยจับต้องได้ด้วย จุดต่างก็คือว่าเรามีการปรุงรสของตัวเอง เราทำเรื่องของปรุงรสเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยสูตร แล้วเราเองก็มีเขาเรียกว่า library ที่เราสามารถเอาหยิบมาใช้กับงานโปรเจกต์ต่างๆ ได้ เราทำเขาเรียกว่า NPD New Product Development เร็วมาก แล้วก็เราสามารถเข้าสู่ตลาดได้เร็ว อาหาร plant based มันเรื่องของการทำ positive marketing กินนี้แล้วคุณได้อะไร โลกคุณได้อะไร พยายามจะ position ตรงนี้แบรนด์ Let's Plant Meat เนี่ยมันมีคำว่า let's ก็คือชวนกันมา let's plant ก็คือการปลูก meat ก็คือเนื้อมาจากการปลูกล่ะ เราจะมีอนาคตอย่างไร อากาศเราจะดีขึ้นไหม โลกเราจะมีให้เพียงพอตอนนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต ฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมได้ ฉะนั้นการสื่อสารตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราพยายามจะทำเราไม่ได้คาดการณ์ว่าโควิดจะเกิดนะฮะ แต่เรามีแผนว่าสินค้ามันต้องการแล้วปี 2019 เนี่ย บริษัท Beyond Meat เข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ NASDAQ อาหารทางเลือกจากพืชสามารถสร้างความสำเร็จให้กับนักลงทุน กระแสมันมา เราเองก็คิดว่าเราก็มีความพร้อมในการเข้าสู่ตลาด เรา launch แบรนด์ช่วงโควิดพอดี ก็ทำให้คู่แข่งก็ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ทำให้ห้างก็สนใจ เราวางจากศูนย์สาขาเป็น 300 สาขาภายในไม่กี่เดือน ก็อีกอันหนึ่งก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ช่วยเรื่องของผู้ประกอบการในการหาตลาดส่งออก ตอนนี้ถ้าเป็น Let's Plant Meat เราส่งออกในอาเซียน อย่างในมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ไปญี่ปุ่น แล้วก็จะไปที่เกาหลี คิดว่าวันหนึ่งเราคงได้ไปสู่ตลาดที่มันใหญ่เหมือนกัน อาหารที่ดีมีคุณภาพดีสุขภาพ และโปรตีนเป็น sector ที่โตขึ้นทุกปี ตั้งแต่ปี 52 ยอดขายเราประมาณ 130 กว่าล้าน ปีที่ผ่านมาก็ 300 ล้านก็พยายามหาโอกาสเติบโตในเรื่องของการทำอาหาร plant-based เป็นอีกหนึ่งในอนาคตที่คิดว่าน่าจะฝากความหวังไว้ได้ ผมว่าพันล้านเนี่ย มันก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายเหมือนกันเพราะด้วยความตั้งใจเจอตลาดแล้วเจอลูกค้าที่ดี รักษาลูกค้าที่ดีนี้ไว้ ผมเชื่อว่าลูกค้าที่ดีเนี่ยเขาทำให้เราไปได้ไกลมากๆ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ